ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์อาฮาวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปในดินแดนที่เราจะต้องต่อสู้กับ skibidi toilet มากมาย แถมเราสามารถกลายเป็น cameraman สุดแข็งแกร่งปืนโตปืนไฟปืนหล่อเท่ได้เยอะแยะมากมาย ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะแข็งแกร่งขนาดไหนและเราจะเอาชนะ skibidi toilet ได้ไหม Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอกไอ้แฟงฮัสกี้
วันนี้หมาเป็นคาเมล่าฮัสกี้ส่วนพี่ร็อคก็เป็นคาเมล่าล็อก
ใช่แล้วฮัสกี้วันนี้เราจะมาปกป้องปีศาจโถส้วมจากบ้านเมืองเอ๊ะ
ปกป้องบ้านเมืองจากปีศาจโถส้วมต่างหากพี่ร็อคเมาขี้
เออนั่นแหละ
ดูดิพี่ร็อคปีศาจเต็มเมืองเลย
เอ้ยโอ้โหมันไปตื้อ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 อะไรกันอยู่ตรงมุมโน้นฮัสกี้จัดการเลย
หนินเนี่ยฟังเพลงใช่ไหมหนินนี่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 
อื ม
ว้าวพี่ร็อคเรามีกันแค่สองคนอีกแล้ว
เฮ้ยสบายสบายฮัสกี้บอกเลยว่าไงเราก็สู้ได้
เออพี่ร็อคตัวเมื่อกี้เป็นนักว่ายน้ำนี่นะ
มองไม่ทันเลยทีเดียวอ๋อจ้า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 
เจ๋ยนี่นี่นี่ husky โจมตี
โอ้ยิงอย่างรัวๆมัวซัวตัวเหลงมาก
ลูกพี่มันมีตัวที่มีแขนด้วยนะกูเหมือนพี่ร็อคเลยอะ
เอ้ยโอ้โห คาเมล่ากลายพันธุ์มีประแจอยู่ด้านหลังด้วย
skibidi กลายพันธุ์พี่ร็อคเมาขี้
เออเออ skibidi พูดผิดช่วงนี้นอนน้อยฮัสกี้ต้องเข้าใจ
ว้าวพี่ร็อคมันร่วงลงมาเป็นสายฝนเลยอะ
โอ้ฮัสกี้เหมือนเราจะได้เงินจากการกำจัดปีศาจโถส้วมด้วยฮัสกี้
พี่ร็อคหมามีตังสามสิบห้าบาทถ้วนซื้ออะไรได้บ้าง
ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้หนึ่งชาม
หมาอยากช้อปปิ้งแล้วว่ามีอะไรรุนแรงในการปราบปรามโถส้วมไหมอะ
โอ้นี่ไงฮัสกี้แกลองคลิกที่คลาสดิมันมีตัวตั้งหลายตัวดูดิ
ว้าวมีแต่ตัวหล่อเท่พี่ร็อค
มีปัญหานิดหน่อย
ไม่มีตังค์
<laughs> ไม่มีตังค์เลยซื้อไม่ได้
อะเบอร์พี่
ไอ้ฮัสกี้โอ้แค่นี้แกก็สู้ไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็เลยขึ้น เบอร์
ว้าวตัวเย่ตั้งแต่เว็บห้าพี่ร็อค
<laughs> ฮัสกี้เรากระจอกกันมากเลยวะเนี่ย
พี่ร็อคมาว่าเราจะต้องไปร่วมมือกับเพื่อน
เออเราต้องไปให้เพื่อนแบกว่างั้นเถอะ
ใช่อะเราอยู่กันเองสองคนไม่ได้อะตัวเย่แบบบุฟเฟ่พี่ร็อค
ก็แกไอ้ฮัสกี้ฉันบอกให้ไปเล่นกับเพื่อนตั้งนานแล้วแกก็ยังมาเราสองคนสู้ไหวอะไรของแกเนี่ย
เฮ้ยพี่ร็อคดูนี่ตรงนี้หล่อเท่มากว้าวโถส้วมตามมาด้วยพี่ร็อค
เฮ้ย <laughs> ฮัสกี้แขกกำลังไปหางานกำลังเข้าบ้านแก
ว้าวตามกันมาเป็นทัวร์จีนนี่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 
เน่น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 เราจะฝ่าฟันไปให้ได้ฮัสกี้ถึงแม้จะมีสองคนถึงแม้จะมีสองคนแล้ว แต่เบอร์
เฮ้ยพี่ร็อคโถพี่ร็อคออนดอยเดี๋ยวฮัสกี้จัดการเองนินนะฮัสกี้ควงสว่านแบบจอห์นวิกเรียกหมาว่าฮัสวิก
อยู่
เบ้
อยู่ในดงส้วมเลยฮัสกี้
ลูกพี่นี่ไงเรามาเจอเพื่อนแล้วอันนี้เป็นตัวไซคอบด้วยโอ้โหตาเลเซอร์พี่ร็อค
ว่าแต่แกเหอะอยู่ไหนตอนเนี้ย
ผมอยู่กลาง map พี่ร็อคอยู่ไหน
อดีฮัสกี้นี่แกหรือเปล่าไม่ใช่แกนี่เบคอน
นี่ไงฮัสกี้หมุนเป็นหมาน่ารักอยู่กลาง map
โอเคเจอแล้วตัวที่กระจอกสุดมันคือแกแน่นอน
เฮ้ยพี่ร็อคก็กระจอกเหมือนฮัสกี้นั่นแหละแต่ดู
เอ้ยฉันใกล้จะเก็บตังค์ซื้อตัวใหม่ได้แล้วฮัสกี้
เจ้ยพี่ร็อคทำไมมันมีแต่ตัวบิ๊กบึ้มอ่ะ
นั่นน่ะสิ
พี่ร็อคเราอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยมงคลเลยพี่ร็อค
โอ้โห ดูแต่ละ
โอ้ โหเบ้
ดูแต่ละตัวคาเมล่าจะบุกบานก็มาอ๋อ
ตุยคู่
เรียบร้อยจ้า
พี่ล็อกล็อกกากากมา
husky เราตัวเองไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงต่างหากแล้วต้องเนี่ยหลบซ่อนบนตึกบนหลังคาเหมือนเพื่อนๆเขาเห็นไหม
ดูดิทุกคนเขาอยู่บนยอดตึกกันหมดเลยพี่ล็อกเราอะติ่งตองอะ
<laughs>
ลูกพี่หมาว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแปลงร่างเป็นตัวที่แข็งแกร่งกว่านี้
นี่เลยฉันซื้อ Heavy Camera ตัวนี้เลยนี่จัดไป
หมามีตังสี่ร้อยหกสิบห้าตัวอะไรดีพี่ล็อกเอาตัวนี้เพราะปืนโตเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วตัวปืนโตใส่เกราะ husky
หมาเอาตัวอะไรดีหมามีตังสี่ร้อยกว่าว้าวซื้อได้ตัวเดียวพี่ล็อก
ตัวนินจาใช่ไหม
ใช่เลยอ่ะนินนินจาโอ้โหมีนินจาร่างเบคอนด้วยพี่ล็อก
เออ husky มีปัญหานิดนึงแล้วมันเปลี่ยนร่างยังไงวะอย่าบอกนะว่าเราจะต้องมอบ
ว้าว
<laughs>
นี่ไงพี่ล็อกหมากลายเป็นนินจาหล่อเหลา
โย้ยฉันกลายเป็นนี่เลยคาเมล่าลัมบึกนี่ถือปืนแดงแรงสามเท่า
ว้าวปืน husky ดูรุนแรงกว่าเดิมตั้งเยอะพี่ล็อก
ว้าว husky ปืนฉันพ่นไฟอยู่ <laughs> สุดยอดเลยพ่นไฟเป็นคลื่นๆอย่างนี้แล้วว้าวนี่
นี่นี่ยิงแมงมุมยิงส้วมแมงมุมพี่ล็อกคือตัวไหนอะ
นี่ไงฉันตัวที่พ่นไฟอยู่กลางสมรภูมิรบเนี่ยนี่โอ้โหแล้วตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นโถส้วมถังแก๊สมันจะระเบิดไปวะเนี่ย
มาอดยอมพี่ล็อกมาโดนเลเซอร์ปาดตูดอะ
husky ตัวแย่แล้วเหรอ
ยังไม่ตัวเย่พี่ล็อกตะไกลเลย
เอ้ย husky สู้เขาเอาสุดยอดไปเลย husky ค่าตัวใหญ่ได้ตังค์เยอะมาก
พี่ล็อกดูเลือด husky
ไหนวะ
ที่กำลังเจอ husky โดนตัวเลเซอร์ยิงตูดอะพี่ล็อกเย้หมอปลามันได้แล้ว
นี่แกแล้วอ๋อแกถือ sniper นี่หว่า husky แกสามารถขึ้นไปซุ่มยิงบนตึกก็ได้
เฮ้ยพี่ล็อกมานี่มานี่ก่อน
อะไรกัน
ทำไมพี่ล็อกตัวใหญ่แล้วดู husky ตัวกระจิ๊ดเลยเท่าจักรแลง
อ่ะแน่นอนของฉันมันแรงไงล่ะปืนฉันมันโต
หน่อยเน่นี่เลยหมามีตังหนึ่งพันแล้วหมาจะขึ้นไปแปลงร่างข้างบนพี่ล็อก
แกเอาตัวอะไรดี husky
นี่เลย Speaker ปืนโตพี่ล็อก
ตัวไหนเซ
Heavy Speaker
ว้าว
ว้าวพี่ล็อกมันมี skin ชุดเหลืองแบบเหมือนคนใน Backroom ด้วย
สุดยอดเลย husky ฉันก็จะเปลี่ยนตัวเป็น Heavy ที วี เหมือนกันเหมือนเขาจะบินได้ด้วย husky บินได้ปะวะ
ลูกพี่มีชุด Squid Game ด้วยเขาหลุดมาจากจักรวาล Squid Game ได้ไง
สุดยอดไปเลยแต่การที่เราจะเปลี่ยนตัวได้เราต้อง <laughs> หมอบ
เราต้องรีบมอบนี่ไงพี่ล็อกหมาเป็น Speaker ปืนโต
อ้าวดี husky ว้าวปืนหล่อเท่ปืนหล่อเฟี้ยวมาก
ปืนมาใหญ่หมอ
ไหนมันยิงโอ้โหเป็นยิงเป็นปืนกลเหมือน machine gun Gatling gun ว้าว
เออลูกพี่ส้วมรถถังน่ากลัวมาก
husky แกดูปืนฉันนะแน่ยิงเป็นแบบ skill โมโดนทุกตัว
โดนทุกตัวว่าเออพี่ล็อกตัวนั้นเขาดูเมาขี้เขาไปแกะตึกกันทำไม
ว่าไงจ๊ะ <laughs> มันไปทำอะไรตรงนั้นนะมันเป็นแมงมุมขยุ่มหลังคาเปล่าวะเนี่ย
เขาไปแคะขี้ฟันให้ตึกพี่ล็อก
นี่เราต้องส่งเขากลับบ้าน husky ส่งเขาเขาหน่อยโอ้โห husky ดูตัวเพื่อนดิยิงเลเซอร์ออกจากอกได้ยังหล่อเฟี้ยวอ่ะ
เลเซอร์เพื่อนน่ากลัวหมอเน้นนะ husky ปราบปรามส้วมที่ติ่งตองทั้งหลายที่ไปนั่งแท้ตึก
อืมมากัดเกิดเกิดในตึกตรงนั้น
เจ๊เราผ่านอีก wave แล้วพี่ล็อกวู้ฮู้
husky เราร่ำรวยมากตอนนี้เรามีเงินพันหกแล้วเนี่ย
ว้าวพี่ล็อกบิดเออตัวอะไรก็ไม่รู้หัวส้วมพี่ล็อกเต็มไปหมดเลยพี่ล็อก
ดูรูจมูก <laughs> รูจมูกบาน
ว้าวพี่ล็อกหมาหนีขึ้นตึกแบบ slow motion
โอ้ husky มันยิงเลเซอร์ใส่ฉันเจ็บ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 
นินนะหมายิงมาจากข้างบนอย่าง sniper
husky ฉันเปลี่ยนตัวดีกว่าวะ
เปลี่ยนเป็นไรอะ
เดี๋ยวดูก่อนช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งตังเยอะรวย
เฮ้ยมาช้อปปิ้งด้วยมาไม่ต้องพันแปดพี่หรอกลูกพี่หมาเจออันหนึ่งน่าสนใจกล้อง engineer
ว้าวราคาเท่าไหร่
หกร้อยเอง
husky จัดเลยฉันจัดมาแล้วนี่เป็น ที วี woman ที่ท่าไม้ตายเป็นท่าที่แกถนัด
ลูกพี่ตัวนี้ก็มี skin เป็น Squid Game เหมือนกันหล่อเท่เก้าสิบเก้า Robux
แกยังไม่ลงมาจากหลังคาอีกอะ
ใช่ oh no พี่ล็อกหมายังแปลงร่างไม่ได้ต้องรอมอบก่อน
นี่ husky แกดูฉันหายตัวได้ด้วยดู skill ฉัน
นี่พี่ล็อกเหรอ
นี่ดูนะเดี๋ยวจะหายตัวให้ดูใหม่ในสามวิสามอ่ะสองอ่ะหนึ่งชวบคุมปะคุมล่องหน
ไหนยังไม่เห็นหายเลยพี่ล็อก
อ้าวอ้าวเกมพังเอาเกิดอะไรขึ้นนี่ไง husky
ว้าวมาก็ยังเห็นพี่ล็อกอยู่ดีแต่เดิม
โถยงั้นลงไปบู๊กับปีศาจดีกว่า
นี่ดีกว่าพี่ล็อกเดี๋ยวหมาจะมอบพี่ล็อกดูร่างใหม่ของ husky นี่เลยโอ้โหพี่ล็อกนี่มันคนดูดซ่วมชัดๆลูกพี่หมาสร้างอะไรได้ด้วย
อืมยิงรัวให้ตัวแตกอุ้ยโอ้โห husky นี่ป้อมแกเหรอ
ว้าวป้อมปืน husky ยิงระเบิดตอร์ปิโดที่ยิงไม่ออก
ย่อชิดจ้วงแทงแบบ ที วี woman husky ดูท่าฉันซะก่อน
ว้าวพี่ล็อกดูอาวุธ husky คือมีดน้อยกอยใจ
เอ้ยแกมีป้อมปืนแล้วไง husky แกดูท่าฉันเปิดทีวีให้แสงแสบตานี่เปิดแป๊บเดียวเอง
พี่ล็อกป้อมมาหายไปไหนแล้ว
มันแตกแล้วไงป้อม
โธ่ป้อม husky มีชีวิตอยู่ได้อย่างสั้นนิดเดียวเองอะ
ก็วางใหม่ดิป้อมหรือยุงวะเนี่ยอยู่ได้ไม่ถึงเจ็ดวันเลย
เฮ้ยป้อม husky สู้หน่อยเด้มาสร้างป้อมได้กี่อันนะพี่ล็อก
น่าจะได้อันเดียวนะ husky ไม่งั้นจะโกงเกินไป
เฮ้ยแต่โดไม่สนุกเลย
อ่ะ husky ไม่สนุกดูทีวีไม่เปิดทีวีให้ดู
ยิงทีวีพี่ล็อก
เอ้ย เอ้ยโอ้โห husky มีบาซูก้าด้วยเหรอ
ใช่เลยอะ husky ยิงโปยิงปังโอ้โหพี่ล็อกใส่กระสุนนานประมาณชาติหนึ่งอะ
เอ้ยปืนแรงมันก็ต้อง reload นานหน่อยเด้
มาวิ่งไปฟันเลยดีกว่าพี่ล็อก นี่แน่กระซวกลูกพี่หมาอยากช้อปปิ้งตัวใหม่หนุนมาเบื่อตัวนี้แล้ว
husky มันจะเบื่อเร็วเกินไปเปล่าวะ
เฮ้ย husky อย่างเราขี้เบื่ออยู่แล้วของเล่นกัดสองทีก็เบื่อแล้วพี่ล็อก
เอาตัวอะไรดี husky ตอนนี้เราร่ำรวย
ตอนนี้หมามี สองพันห้าร้อย ว้าวตัว commander เป็น speaker ใส่หมวกก็หล่อเท่ใช้ได้นะ
ว้าว commander นี่ก็คือผู้บังคับบัญชาการเลยนะ husky ตำแหน่งใหญ่สุด
ลูกพี่สนใจไหมอะ
ๆสนใจแต่ตังค์ไม่พอ
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร husky มีตัง husky จัดให้นี่เลยร่างใหม่ของ husky พี่ล็อกยังกับนักสืบเชอร์ล็อกโฮม
ไทยแดงเนี่ยเหรอ
มามี iPad ด้วยมาทำอะไรอะ
เอาไปตีหัวแกง
กดแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอะ
ก็ลองดูสิ husky
ว้าวมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดพี่ล็อกรอแล้วเอาหาดสุดยอด
โยเรียกกำลังสูงกำลังกำลัง
กำลังโสม
กำลังเสริมได้ด้วยสุดยอด
โสมเกาหลีต่างกุยจับ
นี่เรียกกำลังเสริมมาทิ้งระเบิดไอ้ husky เลิกแซวฉันได้แล้ว
นินนะทิ้งระเบิดสามลูกท้วนพี่ล็อก
เป็นไงแหละความแข็งแกร่งของเราสองคนมาได้ถึงเว็บสี่สิบไปเลย
ว้าวกับปืนพกอันเล็กอันน้อยพี่ล็อก
เอ้ยมีอาวุธแรงแล้วก็ต้องแบบว่าให้ balance หน่อยเด้
นี่เลยฮัลโหลฮัลโหลมาปล่อยระเบิดเร็วเข้า ลูกพี่ระเบิด husky ไม่เห็นแรงเลย
เอ้ยไม่รู้ได้ไงมันไม่แรงมันไม่โดนหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่โดนมากกว่านะ
ลงมามีปัญหานิดหน่อย
อะไรกัน
มาโดนไล่สวบตูดพี่ลองช่วยมาด้วย
หนีดิวิ่งดิวิ่งดิแฟงวิ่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 งแฟงวิ่งดิแฟง
มาโกยอยู่อ่ะเชิญลอง husky โกย
โกยขึ้นดาดฟ้าไปก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยของชีวิต
ลูกพี่ไปเจอกันบนดาดฟ้าเร็วเข้า
นั่นน่ะสิ <laughs> ไปก่อนนะโอ้โห husky ดูตัวนี้ดูเขาตัดผมร้านไหนวะเนี่ย <laughs> ทรงอะไรวะเนี่ย
หมอไม่เห็นเลยเลยพี่ลองมาโกยพี่ลองทำไมละอ่อนดอย
เฮ้ยเขาเรียกว่าเราแบบว่ารู้จักแบบรักษาตัวไง husky
ใช่เหรอ
ใช่
เล่น iPad ไหมอะทุกคนมี Candy Crush ด้วยนะ ลูกพี่กลายเป็นตัวอะไรอะ
นี่ฉันเป็น scientist นักวิทยาศาสตร์ที่สามารถ heal เพื่อนได้ husky ขอ heal แกหน่อยนะ
ว้าวหมาต้องการมากพี่ลองมาบาดเจ็บ
เยียวยาจิตใจนี่ให้กลับไปสู้ต่อได้อีกครั้ง
ว้าวสุดยอดไปเลยพี่ลองก็ไปวางไว้ตรงกลางดงข้างล่างเลยเสีย
นั่นน่ะสิเออดีแล้วงั้นก็ฟักอาวุธออกมาแล้วก็ไปปกป้องประชาชนจากปีศาจโถส้วมนี่นะ
นินได้ยิงปืนใส่รถถัง
ยิงรัวให้ตัวแตกจ๋อยจ๋อยจ๋อยโอ้โห scientist เก่งมาก husky สุดยอดจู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 
ส่วนตัวหมาก็กากมากพี่ล็อก
เอ้ยไหนไหนไหนไม่มีตัวไหนกากหรอก husky แต่ละตัวมันมีความ balance อยู่
เฮ้ยหมาเก็บตังค์อยู่พี่ล็อกหมาจะซื้อตัวใหญ่บิ๊กบึ้มแบบเพื่อน
นี่วางฮีนให้เพื่อนเพื่อนจะได้แบบว่ามีพลังงานในการสู้ต่อ
ว้าวพี่ล็อกดูตรงนั้นกายกรรมของเจ้า
<laughs> ตัวส้วมกายกรรมเหรอใช่ไหมมันต่อหัวอะไรกันวะเนี่ยมันจะไปออกรายการ Thailand Got Talent นะ
นินเนี่ย husky ยิงตูดส้วมพี่ล็อก
ทำไมปืนมันเบาจังงั้นจะมีดแล้วกันย่อยึดชิดจ้วงแทงนี่นะหอย่อยึดชิดจ้วงแทงจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
นั่นดิพี่ล็อกปืนเราอ่อนดอยมากเลยอะ
husky เราต้องเก็บตังค์ซื้อตัวที่โหดกว่านี้แล้วล่ะ
ใช่แล้วหมาอยากได้หกพันกว่าพี่ล็อกตอนนี้มีห้าพันสามแล้ว
เอ้ยโอ้โหทำไมแกรวยทำไมแกร่ำรวย
เพราะหมาขยันขันแข็งเก็บตังค์มากพี่ล็อก
นี่แล้วก็วางหินให้เพื่อนนี่ทำตัวมีประโยชน์
ลูกพี่หมาอยากฮิวด้วย
มาเดมาเดมาเข้าวงฮิวแล้วเข้า
ว้าวเข้าวงฮิวโอ้โหเพื่อนมาฮิวกันใหญ่เลยพี่ล็อกอย่างกับบุฟเฟ่
โอ๊ยฉันรู้สึกมีประโยชน์มากฉันรู้สึกเป็นซุปไก่สกัด
ซุปไก่สกัดแบตตาสะฮอตเหรอ
อะไรนะ ซุปไก่
ซุปไก่สกัดแบตตาสะฮอต
มันมีแต่สกอตไม่ใช่เหรอ
เอาไม่ใช่สะฮอตเหรอลูกพี่มาก็ลงเจอลูกพี่ช่วยมาด้วยมาโดนสบตูด
ช่วย มาเอาฮีแล้วเข้าฮิวอยู่ตรงนี้ฮิวอยู่ตรงนี้
ฮิวอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ไงตรงกลาง map ได้วางไว้ปักไว้ให้เนี่ย
ตรงนั่นคือตรงไหน
ตรงนี้ไงกลาง map เลยฮัสเก้
ว้าวมาเจอแล้วเฮ้ยลูกพี่หมามีตังค์ซื้อตัวใหญ่แล้วหมาจะหนีขึ้นตึกไปช้อปปิ้ง
แล้วเขาจะถ่วงเวลาให้มันจะสวบตูดกันแล้วเร็วเข้าฮัสเก้
ปีนไม่ได้พี่ลองติดหัว
<laughs> เก็บเก็บเก็บของก่อนเก็บของก่อน
นินเนี่ย husky จะช้อปปิ้งตัวนี้เลยคาเมล่าไททันพี่ล็อกนี่ไงพี่ล็อก husky กลายเป็น cameraman
นี่ฉันก็กลายเป็น speaker man ที่แบบว่าเหมือนมนุษย์ขายประกันมากฮัสกี้มนุษย์เงินเดือนขายประกัน
นินเนี่ยปล่อยลำแสง spawn ลูกกระจอกออกมาโอ้โหเรียกลูกกระจอกออกมาได้สองตัวพี่ล็อก
สุดยอดไปเลยฮัสกี้ดูดูทำให้ตายฉันมีจับโถส้วมทุ่มได้ด้วย
มาก็กระทืบส้วมได้พี่ล็อกดูไหนเน่ปล่อยพลัง
เน่จับโถส้วมทุ่ม
ทุ่มครึ่งหรือทุ่มหนึ่งพี่ล็อก
ทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งช่วย
มุกอะไรก็ไม่รู้พี่ล็อกมากลัวนินเนี่ยปล่อยลำแสง husky
ข้างหลังเลยเข้างานเข้าแล้วข้างหลังฮัสกี้
husky กระทืบพื้นเบอร์ husky บินได้พี่ล็อก
นี่ไงตัวนี้ไม่มีใครตีมันติดบั๊กอยู่เนี่ยงึกงงักอยู่ตรงนี้ฮัสกี้รอแกมาจัดการเนี่ย
พี่ล็อกใครตดกลางแบบเหม็นมากอะ husky จะไปฉายแสงเอาเพื่อนฉายให้เรียบร้อยแล้วอ่ะพี่
ไม่ทันเพื่อนโถ husky นี่น่าสงสาร
เฮ้ยคราวนี้แหละตรงนั้น husky จะไปฉายแสงฮอ
โย damage รุนแรงมากดีเดียวตาย one shot kill สุดยอด
หมาหล่อนแล้วเอาหันหมอฮอ
เออ husky มองอะไรไม่เห็นเลยแสงมันวิบวับระยับตามาก
ลูกไปเราอยู่ในดงตดเหม็นมาก
ตัวเย่ตดใครวะเนี่ยแรงขนาดตุยเลยเนี่ย
ตดโถส้วมมีพิษไงพี่เหรอ
โอ้โหโถส้วมตดเหม็นจัด
ลูกน้อง husky สองตัวทำงานได้ดีมากลูกกระจอกเบอร์หนึ่งล็อกซี่น้อยลูกกระจอกเบอร์สองล็อกขี้น้อย
ทำไมมันชื่อแปลกๆว่าชื่อเหมือนฉันเลย
ก็มันเป็นลูกกระจอกที่ได้แรงบันดาลใจจากพี่ล็อกไงอะ oh no พี่ล็อกมาโดนลุง
อืมนี่นะนี่นะอืมฉันช่วยแกเองอืมจัดไป
ลูกพี่เราอยู่ wave ห้าสิบสองแล้ว
คำถามคือมันจะไปสิ้นสุดเว็บไหนวะเนี่ย
แล้วเกมแบบนี้มีคำว่าสิ้นสุดด้วยเหรอพี่ล็อก
แต่อยู่นี่ตลอดไป
นั่นแหละทุกคนถ้าทุกคนชอบให้หมากับลูกพี่มาเล่นเกมอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะและก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมากับลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เออ husky แกอย่าลืมบอกคุณผู้ดูเราตุเย่เว็บที่ห้าสิบกว่า
อย่าไปบอกเขาที่พี่ล็อกอายเขา
<laughs> ไม่ต้องอายหรอก husky เขาก็รู้กันหมดแล้วว่าเรากากคู่
อุตส่าห์ซื้อร่างตัวใหญ่มาสุดท้ายก็ตุเย่
husky ก่อนจะไปบู๊มานี่กลับมากินยากันมาอ่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยอะพี่เราเขย่าขวดยัง
เออว่ะลืม
ดูดิผมติ๊กต้องเลยเนี่ย
<laughs> แกติงต้องอยู่แล้วไอ้ husky ช่วย